ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้การต่อสู้ผมกับ สี่จักรพรรดิไคโดจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย เปิดคลิปมาในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ว่าอาดัมเนี่ยมันจะมากับดวงหรือเปล่า สวัสดีแม่สาวน้อย วันนี้เนี่ยอาดัมขอผลดีๆหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคน เฮ้ย โอ้โห สุ่มผลแรกอาดัมมันก็ได้ผลดีๆเฉย โอ้โห สมแล้วที่มากับดวงอ่ะนะทุกคน ผมได้ผลสั่นเฉย และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการกินผลสั่นไปเลย กินผลสั่นไปเลยและกัน และในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า สวัสดีชายแปลกหน้ากล้ามโต แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมกล้ามนายเนี่ยมันใหญ่ได้ใจจริงๆ ผมเลยอยากมีกล้ามบ้างจัง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่มีหรอกนะกล้าม มีแต่พุงล้วนๆ โอ้โห เดี๋ยวนะพูดมาแล้วมันก็เศร้า และตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการใช้ผลสั่นของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายพวกนี้ มาเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้าย พวกแกเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ได้ทำการใช้เวลาทำการต่อสู้กับเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายแบบนี้ไปสักพักนึง และผมนะทุกคนก็สามารถชนะเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายพวกเนี้ยได้แบบชิวๆ สมแล้วที่เป็นผลสั่นโกงได้ใจจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ทำการเจอข้อเสียของผลสั่น ดูเหมือนว่าผลสั่นนะทุกคน ผมลืมไปได้ยังไงวะเนี่ยว่าผลสั่นนะทุกคน มันไม่ใช่ผลสายโลเกีย โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรแย่เลยว่ะทุกคน ผลสั่นนะมันสามารถทำให้สั่นได้ แต่ว่าทำไมมันถึงไม่สามารถทำให้หัวใจของเธอมันสั่นได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห โคตรเฉียบ หลังจากที่ผมทำการใช้ผลสั่นเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึง และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด โอ้โห ผมก็ตายโคตรบ่อยเลยก็ว่าได้นะทุกคน ผลสั่นเนี่ยมันไม่ใช่สายโลเกีย มันก็จะฟาร์มยากนิดนึง เล่นซะผมตายแล้วก็ตายอีก ตายแล้วก็ตายอีก ตายแล้วก็ตายอีก ตายโคตรบ่อยเลยก็ว่าได้ โอ้โห ไม่นะผลสั้น แต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักนึง และก็ทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เข้ามาพร้อมกับพลแสง ก็แน่นอนแหละนะทุกคน เมื่อเขาเนี่ยอยากจะมีประเด็นกับผม ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการใช้ผลสั่นของผมเนี่ยทำการเข้าไปต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ มาเลย คิดว่าใช้ผลแสงแล้วมันเจ๋งหรือไงวะ ผมก็ได้ใช้เวลาทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้แบบนี้ไปสักพักนึง และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถชนะชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยได้แบบชิวๆ และผมก็ได้ค่าหัวมาด้วย เป็นยังไงล่ะ รู้จักเปล่าพลังของผลสั่น แต่ก็นะทุกคนผมรู้สึกว่าเนี่ยผลสั่นเนี่ยมันฟาร์มยากเกินไป ผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเดินทางไปเปลี่ยนผลปีศาจกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคน ในที่จริงเนี่ยผมอยากจะได้ผลโมจิมาก คือวันนี้เนี่ยผมว่าผมจะทำการตามล่าผลโมจิ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผลโมจิมันก็ยังไม่ขายนะทุกคน เฮ้ย ทำยังไงดีวะทุกคน ผมถึงจะได้ผลโมจิมาครอบครองเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแหละ ผมก็ได้ทำการคิดว่านั้นขอทำการวัดดวงดูเลยแล้วกันนะทุกคน ผมมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด มณี ผมจะทำการเอามณีเนี่ยทำการสุ่มผลปีศาจหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมเนี่ยจะได้ผลโมจิหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เปิดมาแต่ละทีได้แต่เกลือล้วนๆเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะได้ผลโมจิหรือเปล่าและผมก็ได้ทำการใช้เวลาสุ่มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหดูดีทุกคนผมได้แต่ผลเกลือๆล้วนๆมันก็เกลือเกินไปไหมเนี่ยเฮ้ยเอาตรงๆนะทุกคนผมเนี่ยมันราชาเกลือจริงๆยี่สิบเอ็ดมานีผมได้แค่ผลไฟผลเดียวเท่านั้นผลที่มันดีๆนะทุกคนผมบอกได้เลยว่ามันจะเกลือไปไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดู skill ของผลไฟกันเลยดีกว่าว่ามันจะเท่แค่ไหนเริ่มจาก skill Z นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนโอ้โหก็เท่เอาเรื่องอยู่กำปั้นเพลิงนะทุกคนและก็ skill X เสาเพลิงโอ้โห เท่ใช้ได้อยู่เหมือนกันและก็ skill C หิ่งห้อยเพลิง และก็ skill V จักรพรรดิเพลิงแต่เดี๋ยวก่อนโอ้โห โคตรเท่เลยว่ะทุกคน skill V เนี่ยและก็ skill E เพลิงโบยบินแต่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยผลไฟเนี่ยผมว่ามันก็บินเร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันก็เร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่อย่างน้อยทุกคนผลไฟเนี่ยมันก็เป็นผลสายโลเกียมันก็ฟาร์มดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันสมแล้วที่เป็นผลของเอ็ดมัดอาคีมันก็ฟาร์มดีเกินและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการใช้ผลไฟเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งผมก็ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกแต่เดี๋ยวก่อนนะสมแล้วที่เป็นผลไฟมันโคตรร้อนแรงใช้ได้จริงๆอาดัมสู่สู่อาดัมสู่ตายอาดัมไว้ลายขี่ควายตำตู้แต่เดี๋ยวก่อนนะเพลงตั้งแต่ที่ผมร้องยังสมัยผมเด็กๆผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมต้องขี่ควายตำตู้นะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยและหลังจากที่ผมทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่สักพักนึงและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วไว้เจอกันเลยดีกว่าที่ฟาร์มใหม่แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการดูก่อนนะทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าทะเลมันเกิดหรือยังแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าทะเลมันก็ยังไม่เกิดเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันนานเกิดจังผมเลยอยากตีเจ้าทะเลบ้างจังหลังจากที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปตีไคโดกับเขาบ้างจังผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลไฟของผมเนี่ยทำการบินไปตีไคโดด่วนเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนการที่เราจะเสกให้ไคโดมันเกิดเนี่ยเราก็ต้องทำการตีให้ได้ลูกแก้วไฟก่อนและผมก็ทำการตีแบบนี้ไปเรื่อยๆตีแล้วก็ตีอีกตีแล้วก็ตีอีกตีแล้วก็ตีอีกแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหผมตียังไงผมก็ไม่ได้ลูกแก้วเหมือนเดิมเดี๋ยวนะทำไมมันได้ยากได้เย็นจังวะเนี่ยลูกแก้วเนี่ยผ่านไปนานพอสมควรผมก็ยังไม่ได้ลูกแก้วอีกเหมือนเดิมเฮ้ยเอาจริงๆนะทุกคนผมเนี่ยมันไม่มีดวงจริงๆนะทุกคนไม่มีดวงและก็ยังไม่มีความรักอีกต่างหากเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิมและในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการตีแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ตียังไงมันก็ไม่ได้ลูกแก้วอีกเหมือนเดิมนะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะเอาตรงๆนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะได้ตีปะเนี่ยทุกคนสี่จักรพรรดิไคโดทำไมมันได้ยากได้เย็นจริงๆวะเนี่ยผมจะได้ตีไหมเนี่ยไคโดเนี่ยไคโดผมก็ไม่ได้ตีความรักดีๆผมก็ไม่มีเช่นกันผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าในเมื่อผมไม่ได้ตีไคโดนะทุกคนมันก็โคตรเศร้าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมอยากจะตีไคโด ผมก็ไม่ได้ตีนะทุกคน ก็ธรรมดานั่นแหละ ผมมันราชาเกลือนี่นะ ก็ผมมันราชาเกลือ ขนาดเกลือที่ว่าเค็ม ดวงของผมเนี่ยมันเค็มยิ่งกว่าเกลือซะอีก และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน และก็ทันใดนั้นเนี่ย ผมก็ได้ทำการยินเสียงอะไรนะทุกคน นั่นก็คือมีคนเสกไคโดเฉยนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางไปตีไคโดกันเลยดีกว่า ไว้เจอกันเลยไคโด และก็ในที่สุดผมก็ได้ทำการเจอกับไคโดเป็นที่เรียบร้อย นี่เหรอวะทุกคนไคโดสี่จักรพรรดิไคโด ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลไฟของผมเนี่ยทำการจู่โจมไคโดไปก่อนเลย มาเลยไคโด มาดูพลังของแกกันเลยดีกว่า ว่าพลังของแกเนี่ยมันจะโหดแค่ไหน ผมจะใช้ผลไฟนี่แหละทำการย่างมังกรเอง ให้กลายเป็นมังกรทอดไปเลย ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ผลไฟของผมเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมเลือดของไคโดเนี่ยมันเยอะได้ใจจริงๆวะทุกคน โอ้โห เลือดมันก็เยอะเกิน ในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการใช้เวลาต่อสู้กับไคโดแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้แล้วก็สู้อีก สู้แล้วก็สู้อีก ในตอนนี้นะทุกคนไคโดเนี่ยเลือดมันก็เหลือโคตรน้อยเลยก็ว่าได้ และก็ในที่สุดไคโดมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้อะไรมาบางอย่างนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ผมได้อะไรมาวะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมดันได้กระบองของไคโดเฉย โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมมันเท่ได้ใจจริงๆวะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า เริ่มจาก skill Z โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน เย็ดเข้โคตรเท่เลย และก็ skill X โอ้โห มันก็เท่ได้ใจจริง สมแล้วที่เป็นกระบองของไคโด โคตรเท่เลย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ